คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ อยากให้พี่โก้ช่วยวิเคราะห์ กลุ่มของเรานะครับกลุ่ม B ที่มีทั้งซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นรวมถึงเกาหลีเหนือ
ครับ
เอาเกมแรกก่อนพี่
ครับ
เจอกับซาอุ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า เรามาเนี่ยสามทีมเขามองข้ามเรา จากการที่เราไป press con นะครับเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นแจกแต้มเป็นทีมแจกแต้มแน่นอน เราก็บอกว่าโอเคเฉยๆก็ดีละที่เขามองอย่างนั้นเพราะเราจะได้ประมาทเขาจะได้ประมาทเรา ฉะนั้นในในแต่ละเกมเนี่ยแน่นอนกับซาอุเนี่ยเราคิดว่าจริงๆชื่อชั้นเนี่ยซาอุเขาดีกว่าเราอยู่แล้ว ก็บอกน้องๆทุกคนว่าไม่ใช่งานง่ายนะแต่เราจะเบียดเอาหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยนะถ้าได้สามแต้มถือว่าเป็นโบนัส เราเชื่อว่าซาอุดิอาระเบียไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อน แล้วเด็กของเราเองก็เล่นชุดใหญ่มาหลายคน ฉะนั้นซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับก็เขาเขาจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพอากาศเพราะว่าอยู่ในย่านเดียวกัน ใช่ไหมฮะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราต้องรัดกุมแล้วก็ต้องเหนียวแน่นด้วย นะครับนะก็คือแมตช์แรกน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
กับญี่ปุ่นพี่
ส่วนกับญี่ปุ่นเองจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย เขาเรียกว่ามาตรฐานญี่ปุ่นเนี่ยมันเขาเรียกว่าเล่นบอลแท็กติก เล่นบอลเล่นบอลเป็นทีมเวิร์ก แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัว individual ความสามารถของบุคคลใช้ทีมนะครับฉะนั้นตรงนี้แข็งแกร่งแน่นอน ฉะนั้นไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่เราก็ยังเชื่อว่าต้องมีหนึ่งแต้มให้ได้ นะครับ กับญี่ปุ่นนะครับนะ ส่วนกับเกาหลีเหนือเราเล่นกับเขาในบ้านเนี่ยเราเสมอเข้ามานะครับซึ่งเกาหลีเหนือเองเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าเขาต้องไปโอลิมปิกให้ได้เหมือนกันฉะนั้น เราก็ต้องดูสองเกมแรกเป็นหลักว่าเรามีกี่แต้มมีสองแต้มหรือมีหรือมีสี่แต้มใช่ไหมนะอย่างน้อยก็คือต้องหนึ่งนะแต่ถ้าสามแต้มเนี่ยก็ ไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะเรายังคิดว่าตอนที่เราเล่นกับเขาเนี่ยก็ยังพอสู้กันได้ ฉะนั้น total โดยรวมแล้วเนี่ยเราก็น่าจะมีสัก ห้านะครับถ้าไม่ห้าก็หกนะครับอันนี้คือเป้าหมาย นะครับแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องผ่านรอบแรกให้ได้นะครับแล้วก็อยากจะค่อยๆเดินทีละก้าวนะครับ
ในมุมมองพี่กี่แต้มผ่าน
คือคือสี่ทีมเนี่ยนะครับมันก็คงจะเป็นงูกินหางกันไม่แน่มันบอกไม่ได้นะครับฉะนั้นเราทำทุกวิธีทางก็ให้ผ่านไปก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับมาเก็บตัวตั้งแต่วันที่สามมกราคมตอนนี้พร้อมแล้วครับเปิดหน้าจอทีวีครับวันที่สิบสามพบกับซาอุดิอาระเบียช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับครับ